สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเออสำรวจข้อมูลชุดหนึ่งกันนะครับ เกี่ยวกับคดีลับ and Mysteries Unveiling Hidden Truths
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ข้อมูลชุดนี้รวบรวมเรื่องราวที่เอ่อค่อนข้างท้าทายความเข้าใจเราเหมือนกัน เต็มไปด้วยปริศนา เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเออลองมาดูกันว่าแก่นสำคัญหรือว่ามุมมองที่น่าสนใจจากข้อมูลเหล่านี้คืออะไร
ค่ะ
เอาละครับ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า คือสิ่งแรกที่ผมเห็นแล้วแบบว่าสะดุดตาเลยนะ คือคำโปรยที่เขาว่า ทุกความลับทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
อืม อันนี้น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ มันชวนให้คิดเลยว่า เอ๊ะเรากำลังจะไปสำรวจอะไรกันแน่
ค่ะ จริงๆ หัวใจหลักของแหล่งข้อมูลชุดนี้ก็คือการพาเราไปสำรวจความจริงที่อาจจะถูกมองข้ามไปหรือเอ่อถูกปิดบังเอาไว้ ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องลึกลับเฉยๆนะคะ แต่เป็นการพยายามประติดประต่อไอ้ร่องรอยที่ความลับพวกนั้นมันทิ้งไว้นะคะ
ร่องรอย
ค่ะ อาจจะเป็นเบาะแสเล็กๆ ที่พอเจอแล้วบอกว่าอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจที่เรามีต่อเรื่องนั้นไปเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนที่ในข้อมูลมีพูดถึงพวกคดีฆาตกรรมซับซ้อนในเอเชียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าเอ่อมีข้อสรุปทางการไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางจุดที่ไม่เคลียร์หรือการหายตัวไปแปลกๆ
อืม ใช่เลยค่ะ
ที่หลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เจอแบบว่าเป็นของธรรมดาธรรมดาที่ดูไม่เกี่ยวอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ จุดเล็กๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่ชี้ให้เห็นว่าร่องรอยไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรใหญ่โตเสมอไป
ครับครับ
บางทีมันคือความไม่สอดคล้องกันนิดๆหน่อยๆหรือคำถามที่เออยังไม่มีใครตอบได้ ซึ่งตรงนี้มันก็เชื่อมไปอีกประเด็นที่น่าสนใจในข้อมูลเหมือนกันค่ะ คือเรื่องที่อยู่กึ่งๆ ระหว่างวิทยาศาสตร์กับเรื่องเหนือธรรมชาติ
อ่า ตรงนี้แหละครับ ที่มันน่าสนใจจริง ๆ มีการผสมผสานระหว่างเรื่องที่พิสูจน์ได้ กับเรื่องที่เอ่อดูเหมือนจะอธิบายไม่ได้
ใช่ค่ะ
พอจะมีตัวอย่างไหมครับว่าเรื่องแบบไหนที่ถือว่าอยู่ตรงกลางแบบนั้น
มีค่ะ อย่างในข้อมูลจะพูดถึงบางเหตุการณ์เช่นเอ่อมีรายงานการเจอแสงประหลาด หรือปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่อธิบายยากในทางฟิสิกส์
ครับ
ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็มีบันทึกคำให้การจากพยานหลายคนเลยนะคะแต่พอลองตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แบบละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยเอ่อกลับไม่เจอหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจน
อืม อ้าวเหรอครับ
ค่ะ หรือค่าที่วัดได้ต่างๆ ก็ปกติหมด มันเลยกลายเป็นเหมือนพื้นที่สีเทาๆนะคะ
พื้นที่สีเทา
คือวิทยาศาสตร์ปัจจุบันอาจจะยังอธิบายได้ไม่เต็มร้อย แต่ก็มีหลักฐานในเชิงคำบอกเล่าที่เอ่อก็มองข้ามไปเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนเรากำลังตั้งคำถามกับขอบเขตความรู้ที่เรามีอยู่ตอนนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูเหมือนว่าข้อมูลชุดนี้ไม่ได้จำกัดแค่คดีหรือเหตุการณ์แปลกๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องประวัติศาสตร์ด้วย
มีค่ะ มีพูดถึงพวกตำนานหรือบันทึกเก่าๆ ที่เล่าถึงเหตุการณ์หรือสถานที่ที่แบบว่าดูไม่น่าเป็นไปได้ในยุคนั้นๆ
ครับ
แต่พอมีการค้นพบทางโบราณคดีใหม่ๆ เกิดขึ้น กลับไปเจอร่องรอยบางอย่างที่มันไปสอดคล้องกับตำนานพวกนั้นอย่างน่าประหลาดใจ
โหชิ่งเหรอครับ
ค่ะ มันเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ว่า เอ๊ะ หรือเรื่องเล่าเก่าแก่พวกนั้น มันอาจจะมีเค้าความจริงซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเคยคิดกันนะ
น่าสนใจมากครับ สรุปแล้วเนี่ย จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามา ดูเหมือนแก่นแท้จริง ๆ มันคือการเดินทางตามหาคำตอบสินะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชญากรรม ปรากฏการณ์แปลกๆ หรือปริศนาในหน้าประวัติศาสตร์
ค่ะ ทั้งหมดมันคือความพยายามทำความเข้าใจโลกในมิติที่ซับซ้อนขึ้นในอีก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง มันบอกอะไรเกี่ยวกับเราบ้าง
มันสะท้อนความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ แล้วก็ความเชื่อลึกๆว่าทุกอย่างมันน่าจะต้องมีคำอธิบายสิ
อืม
แม้ว่าคำตอบนั้นอาจจะยังหาไม่เจอก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าทำไมเรื่องราวลึกลับที่ยังไขไม่ได้พวกนี้ มันถึงดึงดูดใจเราได้ขนาดนั้น
นั่นสิครับ
เป็นเพราะมันท้าทายสติปัญญาเรา หรือเพราะมันเปิดโอกาสให้จินตนาการของเราได้ทำงานกันแน่ค่ะ ค่ะ
บางทีนอกจากเรื่องใหญ่ ๆ หรือปริศนาในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย อาจจะมีร่องรอยเล็ก ๆ ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันรอบตัวเราก็ได้นะครับ
อืม เป็นไปได้ค่ะ
ที่มันอาจจะรอให้เราสังเกตเห็น แล้วก็ลองตั้งคำถามกับมันดู แค่นั้นเอง